แต่งงานแล้วก็ไม่อยากปล่อยให้ตัวเองโทรมหรือเจ็บป่วย ก็เลยเริ่มดูแลตัวเองด้วยอาหารเสริมแจสมี่ตัวนี้นะคะเขามีทั้งโสมป่าแล้วก็สมุนไพรจีนที่น่าสนใจหลายตัวเลยทำให้เราวางใจ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นของดีจากสูตรต้นตำรับสมุนไพรจีนที่มีมายาวนานกว่า สี่พัน ปีเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ถ้าเรานึกถึงสมุนไพรภาพในหัวก็ลอยมาเลยค่ะว่าลำบาก เพราะว่ากว่าจะเอาไปชั่งกว่าจะต้มน้ำก็คือกินยากมากเลย แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ตัวนี้เลิศมากง่ายมาก เพราะเขาเนี่ยนำไปสกัดค่ะ ให้เป็นแคปซูล ก็คือสามารถทานได้เลย คือเขาเอาความเก่ากับความใหม่มาผสมผสานกันลงตัวทีเดียวค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับร่างกายผู้หญิงอย่างเรามากเลยค่ะ เพราะเขาออกแบบมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลย ยิ่งตอนก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ ยิ่งควรกินเลยค่ะ เพราะผู้หญิงเรานะคะ จะมีการขับเลือดเสียทุกๆเดือน ทีนี้บางทีเลือดเนี่ยมันก็จะคั่งอยู่ภายใน ก็คือขับออกมาไม่หมด ทำให้อวัยวะภายในของเรา ระบบภายในของเราพังได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยในการสร้างเลือดดีมาทดแทนเลือดเสียค่ะ ซึ่งพอร่างกายเราสะอาดใช่ไหมคะ จากภายในมันทำให้ภายนอกของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งสดใสมีออร่าขึ้นมาเลยค่ะ รู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นด้วย ไม่มีปัญหาจุกจิกมากวนใจ ทุกกิจกรรมของผู้หญิงก็คือ smooth ค่ะ เออ แล้วตัวเนี้ยค่ะ พอเราใช้มาสักพักเนี่ย สามีเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเลยค่ะ สะกิดแทบทุกคืนเลย เรียกได้ว่าทางที่ผู้หญิงจะสวยด้วยสมุนไพรจีน คือทางของปราชญาจริงๆค่ะ แจสมี่ บาย ปราชญา สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ